เจียงเสี่ยวไปลองคำนวณดูชามปากกว้างหนึ่งใบใช้มันฝรั่งประมาณหกเหลียง แน่นอนว่าน้ำหนักนี้รวมถึงเปลือกที่ถูกปอกออกไปด้วย ต้องรู้ว่าเขาซื้อมันฝรั่งลูกเล็กมาในราคาชั่งละห้าหลีเท่านั้น ต่อให้น้ำหนักมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่งแต่เขาก็จ่ายต้นทุนค่ามันฝรั่งไปแค่ แปดจุดห้า เจียว ทว่าเขากลับขายได้เงินมากถึง แปดสิบสี่จุดเก้า หยวนนี่มันเกือบหนึ่งร้อยเท่าเชียวนะ แน่นอนว่านี่ยังไม่ได้หักต้นทุนค่าซอสสูตรลับของเจียงเสี่ยวไปแต่เท่าที่ขายในวันนี้เขาน่าจะใช้เครื่องเทศหมดไปราว สองถึงสาม หยวนได้ ถ้านับเป็นเลขกลมๆเท่ากับว่าวันนี้เขาทำเงินได้มากถึงแปดสิบหยวนเชียวนะ วันนี้ฉันขายน้ำชาได้ทั้งหมด ยี่สิบสามจุดเจ็ด หยวน หวังผิงที่ใช้ลูกคิดคำนวณรายได้วันนี้ก็แทบช็อก เยอะขนาดนี้เชียวหรือ เฝิงเยี่ยนหงดีใจมากเพราะการขายน้ำชาให้กำไรสูงเช่นกันวันนี้ร้านของเธอขายน้ำชาได้เงินมากถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ด หยวนคิดเป็นกำไรได้เกือบ ยี่สิบ หยวนเลย ต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาร้านน้ำชาของเธอทำกำไรได้เดือนละแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ หยวนเท่านั้น คิดไม่ถึงเลยว่าวันนี้วันเดียวจะทำเงินได้เท่าผลกำไรตลอดทั้งเดือนของร้าน แววตาที่เฝิงเยี่ยนหงมองไปยังเจียงเสี่ยวไปได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเจียงเสี่ยวไปมาขายผัดมันฝรั่งแบบนี้ทุกวันถ้าอย่างนั้นร้านน้ำชาของเธอก็จะมีรายได้วันละยี่สิบหยวนใช่ไหม ไม่สิ วันนี้เป็นเพราะมันฝรั่งลูกเล็กที่เจียงเสี่ยวไปเตรียมมาถูกใช้หมดแล้วหากเขาเตรียมมันฝรั่งไว้มากพอเขาก็จะสามารถขายได้ถึงช่วงเย็นและนั่นมันจะไม่ใช่กำไรแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ หยวนแล้วใช่ไหม นึกถึงตรงนี้เฝิงเยี่ยนหงก็ตกตะลึงจนกรามค้าง เธอหันไปมองเจียงเสี่ยวไปอีกครั้งนี่มันลูกพี่ลูกน้องของสามีที่ไหนเขาคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งชัด ฮ่าฮ่า หวังผิงคุณไปซื้อเนื้อมาสัก สองถึงสาม ชั่งแล้วก็ซื้อไก่มาหนึ่งตัววันนี้ตอนบ่ายเรียกพี่ชายของคุณมากินข้าวที่บ้านด้วยเฝิงเยี่ยนหงหันไปกำชับหวังผิงอย่างอารมณ์ดีโดยไม่ได้หลบเลี่ยงเจียงเสี่ยวไป เจียงเสี่ยวไปหัวเราะ ฉันคงไม่อยู่กินข้าวแล้วล่ะตอนบ่ายต้องกลับไปเตรียมมันฝรั่งไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้จะไม่ทันขาย เรื่องนี้ เฝิงเยี่ยนหงเริ่มเป็นกังวลขึ้นมาแล้ว เธออยากชวนเจียงเสี่ยวไปให้อยู่กินข้าวที่บ้านด้วยจริง ฮ่าฮ่า แต่ว่าที่เจียงเสี่ยวไปพูดมาก็มีเหตุผลถ้าเขาไม่กลับไปเตรียมมันฝรั่งพรุ่งนี้เขาก็จะเปิดร้านขายไม่ได้ เธอยังอยากร่ำรวยไปพร้อมกับเจียงเสี่ยวไปอยู่นะ งั้นก็ได้วันนี้พี่เจียงกลับไปเตรียมมาเยอะๆหน่อยแล้วกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะต้องมากินข้าวที่บ้านเรานะฉันจะทำอาหารให้พวกพี่จะได้ดื่มกันสักหน่อย ได้สิ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าเห็นด้วยระหว่างนี้เขานับเงินได้สามสิบหยวนแล้ว ดูเหมือนว่าเงินที่เขานับจะมีแต่เงินเหรียญทั้งหมดดังนั้นเงินสามสิบหยวนรอบนี้จึงดูกองใหญ่มาก เขาส่งให้หวังผิงแล้วพูดว่านี่คือค่าเช่าพื้นที่หน้าร้านเดือนละสามสิบหยวนอย่างที่เราตกลงกันไว้ หา หวังผิงและเฝิงเยี่ยนหงต่างตกตะลึง พี่น้องกันทั้งนั้นนายไม่ต้องให้หรอก หวังผิงปฏิเสธที่จะรับ ใช่แล้วอย่าว่าแต่ที่ร้านของพี่เจียงตั้งอยู่ด้านนอกร้านน้ำชาเลยบริเวณนั้นไม่ได้มีมูลค่ามากถึงขั้นต้องเก็บค่าเช่าเดือนละสามสิบหยวนต่อให้พี่เจียงมาทำการค้าตรงนี้แต่ก็เป็นการดึงลูกค้ามาให้ร้านน้ำชาของพวกฉันเหมือนกันพวกฉันจะกล้ารับเงินไว้ได้อย่างไร เฝิงเยี่ยนหงมองเงินสามสิบหยวนนั้นแม้ว่าเธอจะอยากได้แต่เธอก็ยังคงพูดไปแบบนั้น พูดคำไหนคำนั้นฉันบอกแล้วว่าจะให้ค่าเช่าที่เดือนละสามสิบหยวนก็คือสามสิบหยวน เจียงเสี่ยวไปดึงมือใหญ่ของหวังผิงมาแล้วยัดเงินทั้งหมดใส่มือของเขา หวังผิงกำเงินค่าเช่าอย่างงุ่มง่ามไม่รู้จะทำอย่างไร ส่วนนี้คือเงินที่ยืมนายเมื่อเช้า เจียงเสี่ยวไปพูดแล้วก็นับเงินให้หวังผิงไปห้าหยวน นี่ยังไม่หมดอีกหรือเจียงเสี่ยวไปนับเงินให้เฝิงเยี่ยนหงอีกสามหยวนแล้วพูดว่าน้องสะใภ้วันนี้ลำบากให้เธอมาช่วยกันนี่คือเงินค่าจ้าง ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เฝิงเยี่ยนหงไม่คิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะให้เงินค่าจ้างแก่เธอด้วย เธอจึงรีบปฏิเสธเราเป็นญาติกันฉันแค่ช่วยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นจะรับค่าจ้างได้อย่างไรไม่ได้เด็ดขาด เจียงเสี่ยวไปพูดขึ้นว่ามีใครเขาใช้แรงงานคนอื่นฟรีๆนี่มันเงินที่ฉันได้มาจากการขายของรับไปเถอะ พูดแล้วเขาก็นำเงินสามหยวนยัดใส่มือของเฝิงเยี่ยนหง แต่ที่ให้มามันเยอะไปหน่อยไหม เฝิงเยี่ยนหงมองเงินสามหยวนในมือเธอทั้งดีใจและไม่กล้ารับไว้ในคราวเดียวกัน ถ้าน้องสะใภ้ว่างไม่มีอะไรทำก็มาช่วยฉันขายของเธอฉันจะให้เงินเดือนละหนึ่งร้อยหยวนจะได้ไม่ต้องให้รายวันแบบนี้แล้ว หนึ่งร้อยหยวน เฝิงเยี่ยนง้อปากค้างด้วยความตกตะลึง นั่นมันเท่ากับรายได้สี่เดือนของร้านน้ำชาเมื่อก่อนเลยนะ ถ้าเธอไม่รับเงินสามหยวนนี้ต่อไปฉันคงไม่กล้าให้เธอมาช่วยแล้วเจียงเสี่ยวไปพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเอาฉันเอา ต่อไปนี้ฉันจะมาช่วยทุกวันเลย เฝิงเยี่ยนหงดีใจมากจริงๆหญิงสาวรีบเก็บเงินสามหยวนนั้นแล้วพูดอย่างมีความสุข